การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้เราจะเรียนกันถึงเรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม แหม แค่ได้ยินชื่อก็น่าสนุกแล้วสิครับ น้องๆครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องที่สนุกมากๆอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือ เรื่องการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมคืออะไร และมีลักษณะเป็นอย่างไร เราจะไปหาคำตอบพร้อมๆกันกับเจมส์เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านดร.ปราดครับ เอ๊ะ นั่นด็อกเตอร์กำลังทำอะไรอยู่นะ เราเข้าไปถามด็อกเตอร์กันดีกว่า ด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์กำลังทำอะไรอยู่ล่ะครับ อ๋อ ด็อกเตอร์กำลังต่อเซลล์ไฟฟ้าอยู่นะ เซลล์ไฟฟ้าคืออะไรหรอครับ เอ๊ะ นั่นมันถ่านไฟฉายไม่ใช่หรอครับ เดี๋ยวด็อกเตอร์จะอธิบายให้ฟัง เซลล์ไฟฟ้าก็คือแหล่งจ่ายไฟหรือแหล่งกำเนิดกระแสไฟฟ้าแบบหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งจะให้ไฟฟ้าเป็นแบบกระแสตรง ตัวอย่างของเซลล์ไฟฟ้าที่เราพบเห็นได้ทั่วไปก็ได้แก่ถ่านไฟฉายนั่นเอง ในแผนภาพวงจรไฟฟ้าเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์แบบนี้ อ๋อ หมายความว่าถ่านหนึ่งก้อนคือเซลล์ไฟฟ้าหนึ่งเซลล์ใช่ไหมครับ ใช่แล้วละ
ช่วงนี้ชี้แนะ
ไฟฟ้ากระแสตรงคือกระแสไฟฟ้าที่มีทิศทางการไหลเพียงทิศทางเดียวจากขั้วลบของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าผ่านเครื่องใช้ไฟฟ้าไปยังขั้วบวกของแหล่งกำเนิดไฟฟ้าอีกครั้ง แล้วทำไมด็อกเตอร์จะต้องเอาถ่านไฟฉายมาต่อเรียงกันหลายๆก้อนด้วยล่ะครับ อ๋อ ด็อกเตอร์กำลังต่อเซลล์ไฟฟ้าอยู่นะ การต่อเซลล์ไฟฟ้าคืออะไรหรอครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าหมายถึงการนำเซลล์ไฟฟ้ามาต่อเข้าด้วยกันในลักษณะต่างๆ ซึ่งจะทำให้แรงเคลื่อนไฟฟ้าและกระแสไฟฟ้ามีค่าเปลี่ยนแปลงไปจากค่าเดิม
ช่วงนี้ชี้แนะ
แรงเคลื่อนไฟฟ้าคือพลังงานไฟฟ้าที่แหล่งกำเนิด หรือเซลล์ไฟฟ้าใช้ในการเคลื่อนประจุบวกหนึ่งตัวหรือคูลอมจนครบวงจรไฟฟ้าพอดีมีหน่วยเป็นจูลต่อคูลอมหรือโวลต์ และที่ด็อกเตอร์กำลังทำอยู่นี่ เรียกว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ซึ่งก็คือการนำเซลล์ไฟฟ้าหลายๆเซลล์มาต่อเรียงกัน ในลักษณะที่นำขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งต่อกับขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่ง แล้วทำไมด็อกเตอร์ถึงต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบนี้ล่ะครับ เหตุผลที่ด็อกเตอร์ต้องต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ก็เพราะว่าไฟฉายของด็อกเตอร์ต้องใช้กระแสไฟฟ้าเยอะนะถ่านไฟฉายเพียงหนึ่งก้อน ไม่สามารถทำให้ไฟฉายอันนี้สว่างได้ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม จะสามารถช่วยเพิ่มปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้า แล้วก็ทำให้ไฟฉายของด็อกเตอร์สว่างได้ไงล่ะ อ๋อ เป็นแบบนี้นี่เอง อย่างนี้ผมก็เอาความรู้นี้ไปใช้กับวงจรไฟฟ้าของผมเองก็ได้สิครับ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ผมต้องการให้วงจรไฟฟ้าของผมมีกระแสไฟเพิ่มมากขึ้น ก็สามารถต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมได้เลย ใช่แล้วล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักหน่อย ด็อกเตอร์มีกิจกรรมสนุกๆให้ทำด้วย ครับ น้องๆลองไปช่วยเจมส์ทำกิจกรรมกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยครับ เรามาลองดูกันดีกว่า ว่าเมื่อเราต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมแล้ว ผลที่ได้จะเป็นเหมือนที่ด็อกเตอร์บอกเจมส์หรือเปล่า ครับ สิ่งที่เราต้องใช้คือ หนึ่ง หลอดไฟ สอง สายไฟ สาม ถ่านไฟฉาย เมื่อมีอุปกรณ์ครบแล้ว เราก็ลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากร่างวงจรไฟฟ้าอย่างง่าย โดยใช้สัญลักษณ์ที่เราได้เรียนรู้ไป เพื่อจะได้รู้ว่าควรต่อวงจรอย่างไรเวลาทำจริง จะได้ไม่สับสน โดยมีถ่านไฟฉาย สายไฟ และหลอดไฟ จากนั้นลงมือต่อวงจร ตัดสายไฟมายาวพอประมาณสองเส้น นำปลายด้านหนึ่งของเส้นที่หนึ่งต่อเข้ากับขั้วบวกของถ่านไฟฉายก้อนที่หนึ่ง และนำปลายอีกด้านต่อเข้ากับขาข้างหนึ่งของหลอดไฟ สุดท้ายนำสายไฟเส้นที่สองต่อเข้ากับถ่านไฟฉายขั้วลบ และขาที่เหลือของหลอดไฟ เมื่อต่อเสร็จสังเกตผลและบันทึกผล ขั้นตอนที่สามทำการต่อวงจรไฟฟ้าเหมือนกันกับขั้นตอนที่สองแต่เพิ่มถ่านไฟฉายเข้าไปในวงจรไฟฟ้าจำนวนสองก้อน สังเกตและบันทึกผล ขั้นตอนที่สี่ทำการต่อวงจรไฟฟ้าเหมือนกันกับขั้นตอนที่สองและสามแต่เพิ่มถ่านไฟฉายเข้าไปในวงจรไฟฟ้าจำนวนสามก้อน สังเกตและบันทึกผล เจมส์ลองบันทึกผลดูสิว่าเห็นอะไรบ้างจากการศึกษา จากการศึกษาจะพบว่าเมื่อเราต่อวงจรไฟฟ้าโดยใช้ถ่านหนึ่งก้อนทำให้หลอดไฟสว่างขึ้น และเมื่อเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายเป็นสองก้อนทำให้ไฟมีความสว่างมากกว่าถ่านไฟฉายหนึ่งก้อน และเมื่อเพิ่มจำนวนถ่านไฟฉายเป็นสามก้อน ก็จะทำให้หลอดไฟมีแสงสว่างมากกว่าถ่านไฟฉายสองก้อนครับ สรุปได้ว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมทำให้ปริมาณกระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้ามากขึ้น จนเพียงพอต่อความต้องการของหลอดไฟทำให้ไฟสว่างขึ้น เป็นยังไงบ้างเจมส์วันนี้คงได้ความรู้ไปพอสมควรสินะ ใช่ครับ ผมจะได้นำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปต่อยอดเพื่อพัฒนาวงจรไฟฟ้าของผมครับ ดีแล้วล่ะ มีอะไรสงสัยก็มาถามได้นะ ครับ ขอบคุณครับด็อกเตอร์ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ผมขอลากลับก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอาล่ะครับน้องๆ เราลองมาช่วยกันสรุปเนื้อหากันสักหน่อยนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมคือ การต่อขั้วบวกของเซลล์ไฟฟ้าเซลล์หนึ่งเข้ากับขั้วลบของอีกเซลล์หนึ่ง ซึ่งทำให้กระแสไฟฟ้าในวงจรไฟฟ้ามีมากขึ้น เช่นการต่อเซลล์ไฟฟ้าในไฟฉาย น้องๆครับ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดฉายเดี่ยวเพื่อทดสอบความรู้กันแล้วครับ ถ้าน้องๆพร้อมแล้ว เราไปลุยกันเลย การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม ช่วยให้ในวงจรมีกระแสไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้น เพียงพอต่อความต้องการของเครื่องใช้ไฟฟ้า เมื่อต่อไฟฟ้าแล้วหลอดไฟสว่าง แสดงว่าในวงจรมีกระแสไฟฟ้าที่มากพอไหลผ่านหลอดไฟจึงทำให้ไฟสว่าง การต่อเซลล์ไฟฟ้าในกระบอกไฟฉายเป็นการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรม การต่อถ่านไฟฉายหนึ่งก้อนและสองก้อนให้ผลแตกต่างกัน โดยหนึ่งก้อนให้กระแสไฟฟ้าน้อยกว่าสองก้อน จึงทำให้ไฟของถ่านหนึ่งก้อนสว่างน้อยกว่าสองก้อน วัตถุที่ใช้แทนสายไฟเพื่อเชื่อมต่อกับวงจรไฟฟ้า แล้วจึงทำให้หลอดไฟสว่าง ก็คือคลิปหนีบกระดาษครับ เพราะคลิปหนีบกระดาษมีสมบัติเป็นตัวนำไฟฟ้า เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ การเรียนรู้สนุกๆแบบนี้ ติดตามต่อกันในคาบหน้ากับการต่อหลอดไฟแบบอนุกรมนะครับ ส่วนวันนี้ สวัสดีครับ